อีกทีหนึ่งสองสาม เอย่าออกมาเอย่าเอย่าอย่าโดนบังโอเคหนึ่งสองสามอีกทีครับอีกทีมอง
ไม่ร้องแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ตรง
ไม่มีไม่มีไม่มีน้ำตา
อีกทีหนึ่งสอง
ไม่มีไม่ไม่มียิ้มหวานยิ้มหวาน
ตรงนี้ตรงนี้อีกทีหนึ่ง
ยิ้มหวานยิ้มหวานอืม
โอเค
สวัสดีค่ะ อัธนีปัวเฮงทรัพย์นะคะ วันนี้พาน้องๆนะคะ brand ambassador ทั้ง สิบสอง คนนะคะ มาที่ Siamrath ค่ะ แต่เดิมนะคะดิฉันก็เป็นผู้จัดรายการซุปตาคิดติดดาวนะคะ ซึ่งเป็นรายการสำหรับเด็กนะคะ อยู่ทางช่อง ห้า ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเรานะคะกำลังจะมีงาน Global Youth StarAwards สองพันยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งเป็นงานประกาศรางวัล มอบรางวัลให้กับเยาวชนคนเก่งนะคะ ทุกๆคนที่มีความสามารถนะคะ มีพอร์ตแบบน้องๆของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิบสอง คนวันนี้นะคะ แต่มากันนะคะ มีบางคนติดเรียนนะคะ เดี๋ยวแนะนำตัวนะคะ คนแรกเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชัยวดีหิรันลาภ ชื่อเล่นชื่อแพรวา ความสามารถพิเศษคือการร้องเพลงค่ะ
ต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภัสริน ป้วงทรัพย์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องเซรีนค่ะ ความสามารถหนูคือการร้องเพลงค่ะ
ต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพัฒน์พรอนันตกุล ชื่อเล่นชื่อน้องหนูดี ความสามารถพิเศษของหนูคือ หนูสามารถรำได้ค่ะ
นะคะ มีความสามารถกันทุกคนเลย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ สามสาวเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชยายั่งยืนพิพัฒน์กุล ชื่อเล่นชื่อน้องพลอยฟ้าค่ะ ความสามารถของหนูคือจิมนาสติกค่ะ
ต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเอราศรีสุ ชื่อเล่นชื่อน้องเอย่าค่ะ ความสามารถของหนูคือเต้น ร้องเพลง แล้วก็เป็นพิธีกรได้ค่ะ
น้องเอย่านะคะ ต่อไปน้องพระพลอยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพลวีสงศรี ชื่อเล่นชื่อน้องพระพลอยค่ะ ความสามารถคือเดินแบบและรำได้ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ น้องจิ๋วนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่ช่วยนะคะ
หนูชื่ออะไรครับ
ไม่
โอเคค่ะ น้องชื่อเด็กชายพงพีระนะคะ
ชื่อไม่
อัครญาณกุล ชื่อเล่นน้องเมลวินนะคะ อายุสามขวบเก้าเดือนนะคะ ความสามารถพิเศษก็เต้นแล้วก็เดินแบบได้ค่ะ
ค่ะ น้องเมวินนะคะ เคยเดินแบบเวทีใหญ่ๆ อย่าง Cat Award มาแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ รุ่นจิ๋วของเราเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลพรบำรุงศิลป์ ชื่อเล่นชื่อน้องริบบิ้นค่ะ ความสามารถหนูเต้นค่ะ
ค่ะ น้องริบบิ้นนะคะ ต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัมพิชามิ่งขำชื่อเล่น หนูชื่อน้องไออุ่นค่ะ ความสามารถพิเศษหนูเต้นได้ค่ะ
ค่ะ น้องไออุ่นนะคะ ต่อไปคนสุดท้ายค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดาเนียนาสุ ชื่อเล่นชื่อน้องดาเนียค่ะ ความสามารถพิเศษก็คือ หนูเต้น เต้นบัลเล่ต์ได้ แล้วก็เล่นเปียโนได้ แล้วก็ร้องเพลงได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อเห็นไหมความสามารถหลากหลายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะคะก็อยากจะให้น้องๆนะคะได้โชว์ความสามารถพิเศษกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเริ่มที่น้องแพรวาเลยค่ะ
You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be.
ไพเราะมากๆเลยค่ะ ต่อไปที่น้องเซลีนนะคะ
All the shines of a thousand spotlights, all the stars we steal from the night sky will never be enough, never be enough. Towers of gold are still too little. These hands could hold the world, but it will never be enough, never be enough.
ตัวอย่างนะคะ การร้องเพลงจริงน้องๆของเรานะคะ ร้องเพลงกันได้หลายคนนะคะ แล้วก็มีคนหนึ่งที่เพิ่งจะออกเพลงกับเราไปนะคะ ก็คือน้องเอย่านะคะ เดี๋ยวน้องเอย่าพาเพื่อนเต้นหน่อยค่ะอามาเลยค่ะ ถือไมค์ถือไมค์นี่เป็นเพลงของน้องนะคะ ซึ่งไปโชว์ที่ Cat Award มาแล้วนะคะเอย่าไปข้างหน้าเลยค่ะ อ่าที่เหลือเต้นเลยค่ะสามสาว
โอ้ยแม่ โอ้ยแม่ ลูกจะอยากมีอะไรแชร์กันหน่อยดีไหม
อ่ะตบมือตบมือตบมือ
จันทร์ถึงศุกร์ไปเรียนก็ตั้งใจ เช้าก็ปลุกขอฟรีๆง่ายๆจะวันนี้วันไหน ก็ภูมิใจที่เป็นลูกแม่
ติดตามนะคะ เอ็ม วี จากน้องเอย่าเร็วๆนี้นะคะ ต่อไปนะคะไม่ได้มีแค่แบบเอ่ออะไรนะร้องเต้นนะคะ มีรำด้วยนะคะ เดี๋ยวเชิญน้องพระพลอยนะคะ กับน้องหนูดี ซึ่งสองคนนี้นะคะเพิ่งจะไปโชว์ที่เอ่อทูตวัฒนธรรมไทยจีนนะคะ แล้วก็ได้รับคำชมมาอย่างล้นหลามนะคะสองสาวจะโชว์อะไรคะ เป็นเซิงนะคะ เป็นดีดไหค่ะเชิญเลยค่ะ อ่อนช้อยนะคะ ไม่ธรรมดา นี่ส่งเสียงตบมือหน่อยค่ะ แล้วก็คนสุดท้ายนะคะ คนนี้สายกีฬานะคะ หน้าหวานๆอ่ะเดี๋ยวให้น้องพลอยฟ้าโชว์ยิมนาสติกนิดนึงนะคะ คนนี้ได้เหรียญมาแล้วนะคะ จากการแข่งขันยิมนาสติกนะคะ รุ่นเยาวชนนะคะ เก่งทุกคนเลยนะคะ และนี่ก็คือน้องๆนะคะที่เป็น brand ambassador นะคะ ซึ่งจะเข้ารับประทานรางวัลจากหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลนะคะ ในวันที่ สอง กันยายนนี้นะคะ ที่ Convention Hall นะคะ ช่อง ห้า นะคะและทีนี้นะคะถ้าเกิดว่าน้องๆเยาวชนนะคะที่เห็นว่าตัวเองมีความสามารถนะคะ มีกิจกรรมพิเศษหรือว่าจะเป็นการเรียนดีเด่นก็ได้นะคะ สามารถที่จะเข้าสอบถามเข้ามาทางเพจนะคะ Global Youth Star Award แล้วก็ส่งพอร์ตนะคะ ส่งประวัติของตัวเองเข้ามาเพื่อที่จะเข้ามาร่วมนะคะ เป็นเยาวชนยอดเยี่ยมได้ค่ะ ให้น้องๆฝากนิดนึงนะคะว่าเชิญเชิญชวนเพื่อนๆนะคะน้องแพรวาหน่อยค่ะ
ไม่ฝากใช่ไหม
ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะมาส่งผลงานกันได้นะคะ ส่งได้ทุกผลงานเลยค่ะ ไม่ว่าจะการเรียนหรือกิจกรรมนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ก็ขอฝากนะคะทางเยาวชนนะคะที่รับชมอยู่หรือว่าจะเป็นผู้ปกครองก็ตามนะคะ ถ้าหากว่าต้องการที่จะให้บุตรหลานของท่านนะคะ มีโอกาสได้รับรางวัล Global Youth Star Award นะคะ เป็นรางวัลเยาวชนยอดเยี่ยมนะคะ จุดประสงค์ของเรานะคะ ก็เพื่อที่จะส่งเสริมให้เยาวชนของไทยเรานะคะ มีความสามารถพิเศษ หรือว่าไม่ว่าจะหรือว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนก็ตาม อยากให้ทุกคนเต็มที่นะคะ ทั้งการเรียนทั้งกิจกรรมนะคะ สามารถที่จะส่งพอร์ตเข้ามาได้ที่ Facebook นะคะ Global Youth Star Award สองพันยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็จะมาเจอกับทางดิฉันเอง แล้วก็น้องๆ brand ambassador นะคะ ทั้งสิบสอง คนนี้จะมีโชว์พิเศษในวันงานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
พิเศษของหนูคืออะไร
อ้าวไม่บ๊ายบายเดี๋ยว <laughs>
อยากรู้ว่าโชว์พิเศษของหนูคืออะไร
นี่อะไรคะลำเซิง <laughs> โอเค เซิงค่ะ